ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
ជំរាបសួរចាអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมรค่ะ ตอนไปเที่ยวนครวัด ก่อนที่จะไปเราก็มาเรียนรู้คำว่าโมงที่บอกเวลาเราจะนัดหมายกันพบกันกี่โมงนะคะ คำว่าโมงเนี่ยนะคะท่านผู้ฟังภาษาเขมรออกเสียงว่าโมง โมง ใกล้เคียงกับเสียงภาษาไทยค่ะของภาษาไทยโมงนะคะแต่ภาษาเขมรจะออกเสียงมอง มอง คำว่าโมงแปลว่าโมงก็ได้แปลว่าทุ่มก็ได้ แปลว่านาฬิกาที่ภาษาเขียนเราใช้นอแล้วก็จุดเนี่ยนะคะคือบอกเวลากี่นาฬิกาเนี่ยก็ได้นะคะ ออกเสียงมอกับสระเอาอากับโอรวมกันนะคะเอาแล้วก็เสียงงอสะกดค่ะมองมองนะคะ การบอกเวลาในภาษาเขมรเนี่ยนะคะท่านผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนที่ภาษาไทยเราใช้คำว่าโมงในเวลากลางวันเราก็ใช้คำว่าทุ่มในเวลากลางคืนเนี่ยนะคะ ภาษาเขมรใช้คำเดียวค่ะคือคำว่าโมง โมง โดยที่จะใช้วางไว้ข้างหน้าเลขบอกเวลาค่ะ การใช้คำว่าโมงเพื่อที่จะบอกเวลา เอาวางไว้ข้างหน้าตัวเลขเช่นบอกว่า โมงเบย โมงเบย โมงสามภาษาเขมรจะแปลว่าสาม โมงนะคะแปลว่าสามโมงตรงนี้ท่านผู้ฟัง
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ต้องจำนะคะ
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
เนื่องจากว่า จะใช้สลับกับภาษาไทย
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟเอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
เราพูดว่าสามโมงเขมรจะพูดว่าโมงสาม
พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
เพราะฉะนั้นถ้าสี่โมง
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท เอ็ม โออีเรดิโอไทยดอทเน็ต
ภาษาเขมรก็จะพูดว่าโมงสี่ภาษาเขมรก็โมงบวน โมงบวน สี่โมงนะคะ คราวนี้ถ้าเป็นหกโมงบ้างล่ะคะหกโมงภาษาเขมรก็จะพูดว่าโมงหกก็พูดว่า โมงประมวย โมงประมวย โมงหกหรือหกโมงนะคะ ถ้าเป็นเก้าโมง เก้าโมงภาษาเขมรก็จะเป็นโมงเก้า ก็พูดว่า โมงประบวน โมงประมวลแปลว่าเก้าโมง คราวนี้ถ้าบอกเวลาสิบโมง ภาษาเขมรก็พูดว่า โมงดับ โมงดับ ถ้า สิบสองโมง สิบสองโมงซึ่งปกติเราก็ไม่พูดกันหรอกนะคะสิบสองโมงเนี่ยนะคะจะพูดเป็นเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนไปเลยนะคะแต่ภาษาเขมรก็ใช้โมงดับปี โมงดับปีแปลว่าสิบสองโมงนะคะ ถ้าหนึ่งโมง ก็บอกว่าโมงมวย โมง มวย ท่านผู้ฟังครับภาษาเขมรเนี่ยนิยมที่จะใช้ตัวเลขบอกเวลาตามตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสอง ทีนี้การจะรู้ว่าเวลาที่บอกไปเนี่ยเป็นเวลาเช้าหรือเป็นเวลาบ่ายเป็นเวลาเย็นอย่างไรภาษาเขมรจะมีคำบอกเวลา เช้ากลางวันเย็นบ่ายมืดเข้ามาประกอบอยู่ข้างท้ายตัวเลขเพื่อจะบอกเวลาที่ชี้ชัดออกไปอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นหกโมงเช้าไม่ใช่หกโมงเย็นนะคะหรือว่าเป็นสี่โมงเช้าไม่ใช่สี่โมงเย็นเขาจะมีคำศัพท์เข้ามาประกอบเพราะฉะนั้นการบอกเวลาท่านผู้ฟังก็ใช้คำขึ้นต้นว่า โมง โมง แล้วจึงตามด้วยตัวเลขที่บอกเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราพบกันเป็นประจำที่บ่ายสองโมง เราก็บอกว่าโมงปี โมงปี แล้วเดี๋ยวคราวหลังเรามาเรียนรู้ว่าคำว่าบ่ายจะพูดว่าอย่างไรสำหรับวันนี้ เวลาของรายการหมดลงแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต